ธนาคารออมสินนะครับออกแคมเปญสลากออมสินพิเศษ 2 ปี งวดที่ 268 นะครับหรือสลากออมสินพิเศษดิจิทัลอายุ 2 ปีงวดที่ 267 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมีการปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยนะครับเปลี่ยนแปลงไป ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สลากออมสินพิเศษ 2 ปีในรูปแบบใบสลากนะครับเข้าสู่งวดที่ 268 หน่วยละ 100 บาทมีสิทธิ์ถูกรางวัลนานถึง 24 งวดนะครับหรือ 24 เดือนด้วยกันรางวัลที่ 1 มีมูลค่า 30 ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับเงินรางวัลและดอกเบี้ยของบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีโดยเมื่อครบอายุสลากครบอายุหรือได้รับเงินรางวัลนะครับจะโอนดอกเบี้ยและตัวเงินต้นเข้าบัญชีคู่โอนนะครับที่ทำการแจ้งไว้ตั้งแต่ตอนเปิดสลากส่วนสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 2 ปีเข้าสู่งวดที่ 267 นะครับสามารถ ออมหรือฝากผ่านแอป mymo ได้ง่ายๆนะครับสะดวกรวดเร็วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันรายละเอียดและหลักเกณฑ์นะครับระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับมีอายุ 2 ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลถึง 24 ครั้งด้วยกันนะครับ24 เดือน หน่วยละ 100 บาทรายละเอียดดอกเบี้ยฝากครบ 2 ปีได้รับดอกเบี้ย 0.65 บาทต่อหน่วยหรือร้อยละ 0.325 ต่อปีนะครับอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝาก 1. ฝากไม่ครบ 6 เดือนหากส่วนลด 2 บาทต่อหน่วย 2. ฝากไม่ครบ 2 ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ฝากขั้นต่ำนะครับ100 บาทหรือ 1 หน่วยแล้วก็ไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายนะครับระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากก็คือ 2 ปีโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนการออกรางวัลทุกวันที่ 1 ของเดือนนะครับยกเว้นเดือนมกราเดือนแล้วก็วันที่ 30 ธันวาคมนะครับและเดือนพฤษภาคมออกรางวัลวันที่ 2 พฤษภาคมนั่นเองแล้วก็จุดหยุดจัดจำหน่ายในวันที่ออกรางวัลการรับรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดไปจากวันที่ออกรางวัล เงื่อนไขหลักหากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลควรดำเนินการหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้วเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล 2. ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการรับโอนเงินต้นดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและก็เงินรางวัลด้วยนะครับ 3. รับฝากบัญชีร่วมได้ไม่เกิน 3 คน 4. ไม่รับฝากบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์สลากครบอายุโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนได้เลย เงินรางวัลนะครับ รางวัลที่ 1 ครั้งที่ออกจำนวน 1 ครั้งด้วยกัน เงินรางวัลละ 30 ล้านบาท รางวัลที่ 2 จำนวน 1 ครั้ง เงินรางวัล 1 ล้านบาท รางวัลที่ 3 จำนวน 5 รางวัลนะครับ เงินรางวัล 10,000 บาท รางวัลที่ 4 จำนวน 10 รางวัล รางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่ 5 จำนวน 15 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาท และรางวัลเลขท้าย 4 ตัวจำนวน 1 ครั้งนะครับ หรือ 1 รางวัล รางวัลละ 600 บาท กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่ 1 และรางวัลที่ 2 เท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยครบอายุฝากครบ 2 ปี รับดอกเบี้ย 0.65 บาทต่อหน่วย คิดเป็นอัตราดอกเบี้ย 0.325% ถอนคืนจะได้รับ 100 บาท 65 สตางค์นั่นเองนะครับ การออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากออมสินพิเศษ 2 ปี ณ ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่ 1 ของเดือน โดยทำการถ่ายทอดสดทางสื่อออนไลน์นั่นเองนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารออมสินมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR Code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ